สวัสดีครับ Commix Store กลับมาอีกเคส HYTE หรือ HYTE อีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ สาม หลังจากที่เราประกอบไปก่อนหน้านี้ก็จะมีสีดำกับสีน้ำเงิน เครื่องนี้จะเป็นสีดำแดงครับ เริ่มสเปคเครื่องนี้ CPU Ryzen เจ็ด เก้าพันแปดร้อย X สาม ดี นะครับ ต่อไปเป็นบอร์ด ROG STRIX X แปดเจ็ดศูนย์ E ขีด E Gaming WiFi นะครับ ต่อไปการ์ดจอ Astral ห้าศูนย์แปดศูนย์ RAM ครับ สามสิบสอง กิก KLEVV CRAS V RGB Bus หกพัน ครับ Storage เครื่องนี้สองเทราไบต์ Samsung เก้าเก้าศูนย์ Pro ครับผม Power เครื่องนี้ใช้เป็น Power พัน วัตต์ของ Lian Li นะครับ Lian Li Edge เป็น แปดสิบ Plus อ่า Platinum ด้วยนะครับ เคส HYTE Y เจ็ดสิบ สีดำแดงครับผม ชุดน้ำเครื่องนี้จะเป็นชุดน้ำตัวใหม่เลยของ Lian Li นะครับ เป็นรุ่น HydroShift สอง LCD ขีด C เป็น สามหกศูนย์ ที แอล ก็จะเป็นรุ่นของพัดลมชุดน้ำตัวนี้นะครับ พัดลมครับ พัดลมจะเป็น Lian Li เอส แอล Wireless หนึ่งร้อยยี่สิบ จะติดทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็จะเป็น Reverse สาม ตัวด้านข้างดูดเข้า แล้วก็ หนึ่ง ตัวดูดข้างหลังดูดออกครับผมอ๋อแล้วก็จะมีพัดลม Corsair เอ เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ อีก สอง ตัวด้านล่าง ตรงนี้นะครับ มองไม่เห็นจะเป็นดูดเข้าเพิ่มอีก สอง ตัว โอเค มาดูงานหลังเครื่องกันครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จัดสายเรียบร้อยปกติของงาน Commix นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ Commix รับจบทุกระบบครับผม ขอบคุณครับ